เมื่อผมโหลด mod repo มาเล่น
ทำไมเห็นอัดแต่กลางวะแล้วพี่กับ
เอ้ยแล้ว
ก็
ทำไม
ผมก็ใส่กลางผมใส่กลางไง
ต้องแสกกลางหมวกฟางเหมือนกันหมดเลยอะ
ผมใส่กลาง
อ้าวไม่เห็น
เฮ้ย
แต่บาส
ไม่เห็นเว้ยไม่เห็น
จริงเหรอ
ของกูมัน0.9
ไม่เห็นนะเห็นแต่กลางแค่พี่คนเดียว
โอ้ยแย่แล้วกูแย่แล้วมอดแย่แล้วกู
แสก แสกกลางหมวกฟาง
มอดไม่สนกันเลย มอดไม่ มอดเรา
เอาแสกกลางหมวกฟางนะโอ้ยเอ้ยแล้วรถไปไหนแล้วอะ
รถอยู่นี่
ใครซิ่งไป
อะไรพี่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 
ไปไปซ่า
พิซซ่า
สา
อ้าวนับยาชีวิตแบบนี้
พี่ได้เหรอ
ครับอุ้ยกด
อินสเลชันอ่ะอ๋อ
โอ้อะ
โกโพชั่น
โทษพี่
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนนี้เสียตัวเองเลย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนนี้เสียตัวเองเลยอะกดโกโพชั่นใคร
คนดูมันผีหลอก
มิมิก
พูดอะเมื่อกี้เนี่ย
มิมิกมิมิก
พี่มีอีกเหรอ
ใช่ไปดูพี่ทำดูมา
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มันมีคนพูดเหมือนฉัน มีคนพูดเหมือนฉัน
โดนล่อ โดนหลอกล่อ
โอดินดินดินดุนแล้วใครมันดึงดู
เฮ้ย
อ๋อเปิดประตู ประตูต่อเนื่อง
เปล่าแล้วไม่ลดที่หมดเลยฮะ
ใครตามมาอาร์ตเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้ย
สวัสดี
ว้าว ฮะ ทำไม เหมือนนี่เสียตัวเองเหรอ อาร์ตอยู่ปะวะ ฮะแล้วอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่อะไรอะ Health Potion อ้าวไปหมดละ Health Potion ว้าว ครับ กินเลยกินก่อนเลย แม่เรียกหนูตายเลยแล้วทุกเรียกหมู แม่เรียกตายพอดีเลย
ไข่ที่อร่อยเลยมันอิ่มอ่ะตอนนี้มัน
หันหาแม่
เฮ้ยผีแม่งตัวตึง
อิ่มอ่ะ แล้ว
เกิด
จัดตัวเนี้ย
คุณเจอแล้วคนมีคุณวิ่งหนี